นี่ครับอเลสซานเดรกาม่าครับวันนี้คุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เป็นคำรบสองนะครับก็เจอกับอดีตทีมเก่าของเขาเหมือนกันครับ
อ่านี่ครับเอาครับกำลังจะได้ดูบรรยากาศครับการเดินลงสู่สนาม ช้างอารีนาครับในเกมบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ครับ
แต่พี่หนึ่งเดินผ่านไปนะครับบุญฮั่นครับ
ช่วงนี้ก็ รอเขาดาวไปพร้อมกันครับ อืม เนี่ยครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่าเกมเริ่มครับเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดสีกรมท่าบุกจากซ้ายไปขวาครับเรามาแล้วครับ พวกตัวใหญ่ๆครับ รัตนากรปั่นเล่นเสาแรกยังเคลียร์มาได้ครับบิวไปช่วยเกมรับนฤบดินทร์แล้วเอียงเปิดลูกนี้โอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านครับสุดท้ายบอลผ่านหน้าปากประตูออกหลังไปเลย
เป็นกองหลังหัวดีครับดูอีกครั้งครับจังหวะที่นฤบดินทร์กึ่งยิงกึ่งผ่าน ตรงนี้บอลพุ่งๆเข้าไปครับนี่ครับอภิวัตรยืดสุดแล้วครับแม่ร้องอู้หูเลยครับไม่ถึง
เอาครับบอลทางขวานฤบดินทร์ ถึงเส้นหลังแล้วเปิดโจนกลับมาโอ้โหแล้วจะชาร์จตรงนั้นครับสุภชัยใจเด็ดแล้วผู้ตัดสินเนี่ยครับ โอ้ต้องไปดูอาการเลยครับสุภชัยปะทะกับสรานนท์อนุอินทร์ครับ
นี่ครับ ดูครับจังหวะบอลตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับนฤบดินทร์ตัดเข้ามาก่อนจะปาดมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้ว มีไปสไลด์แล้วไม่โดนบอลครับจังหวะที่ไปปะทะกันในกรอบหกหลาครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดและสรานนท์ครับ อือหือเกือบไปครับ
บอล มาตรงนี้สุภโชคสารชาติพลิกได้แล้วมองในกรอบเขตโทษไม่มีใครครับย้อนกลับมาก่อนนฤบดินทร์แตะทีหนึ่งแล้วหยอดเข้ากลางยังมงออกมาได้ครับแล้วอินเกโซหน้ากรอบเขตโทษกดด้วยซ้ายบอลข้ามคานครับ
อือหือเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วด้วยครับ
เฟเปดาซินวาจะแต่งเข้าขวาโดนอัดเคลียร์ทิ้งออกมาเลยครับ อุ้ยแล้วมาแม่นกับจักรพันธ์แก้วพรหมด้วยครับ อืมแล้วจะไหลไปดวลกับสุริยาสิงห์มุยครับล้มไปเลยแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ
จักรพันธ์แก้วพรหม ดูครับจังหวะที่เก็บได้กลางสนามแล้วเนี่ยครับ จะจิ้มตรงนี้เจอสะกิดไว้นิดนึงก็เสียหลักล้มลงไปครับผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้เป็นฟรีคิกใดๆนะครับ
ยาสิงห์มุย สุริยาเปิดจะให้กับบิวโรซิมบ้างอ่านเกมไว้แล้วครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
อืมจังหวะนี้ถือว่า
ศศลักษณ์จะเปิดแล้วเปิดย้ำอีกทีอ้าวครับมงต่อมาจักรพันธ์แก้วพรหมหน้ากรอบเขตโทษแล้วยกมาใช้กับอินเกโซอุ้ยแล้วสกัดลูกนี้ครับ โอ้จริงๆเหลี่ยมไม่ดีแล้วครับยังข้อมือของสรานนท์ครับรอดไปครับเชียงราย
จักรพันธ์โอ้โหแล้วชิปให้ตรงนี้ครับโอ้โหหุบเข้าไปช่วยตรงกลางครับสรวุฒิอินแป้นครับแทบช็อกเลยครับลูกนี้
พลิกไม่ได้เลยย้อนกลับมาเอาครับเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นแต่ว่าก็ยังพลาดเสียบอลครับ แล้วดูบอลของเชียงรายครับคือพอจะเร่งก็เสียบอลเหมือนกันแล้วมาทางขวาครับจักรพันธ์แก้วพรหมล็อกแล้วช่องนี้ไหลมาสุภโชคจะเปิดย้อนกลับไปติดอยู่ที่บรินเนอร์ออกหลังไปครับเอาครับเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์
ดูจังหวะให้เข้าช่องสวยมากนะครับแล้วสุภโชคเนี่ยสุดเหยียดแล้วครับก็ต้อง
เปล่าครับรัตนากรเปิดมาจะเล่นเสาแรกครับเนี่ยครับบิวมาช่วยเกมรับแล้วผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเสมอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นการเจอกันของ แชมป์เก่าและรองแชมป์เก่าที่คะแนนเท่ากันเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับครับผู้ตัดสินคุณไพโรจน์บุญกำเนิดครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังที่ช้างอารีนาครับ หลังจากที่ครึ่งเวลาแรกนี่จะเปิดลูกเตะมุมด้วยขวาลูกนี้ครับ รัตนากรปั่นเข้ามาอุ้ยแล้วโขกลูกนี้เลยครับตรงนั้นเลยครับในกรอบหกหลาแต่ว่าข้ามคานไปครับเควินอินเกรโซครับ
นี้ครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับอินเกรโซดูอีกทีครับ ปั่นมาตรงนั้นบนเส้นหกหลาเลยครับแล้วทิ้งตัวหม่งครับแม่ แล้วเหมือนเจอเหนียวไว้นิดนึงด้วยครับจากวสันต์โฮมแสนครับเควินอินเกรโซ ทำให้จังหวะหม่งเนี่ยมันบังคับบอลให้ตรงกรอบไม่ได้เลยครับ
ได้ครับนฤบดินทร์มาครับทางขวานฤบดินทร์ไหลมาตรงนี้โอ้โหดูครับอินเกรโซจังหวะแรกแล้วแต่งเข้าซ้ายยิงลูกยิงติดเซฟของสรานนท์ครับข้ามคานไป
อุบอลจากนฤบดินทร์นี่ดีจริงๆครับแล้วตรงนี้ปั๊มหลอกหนึ่งทีครับแล้วแตะหนีโอ้โหบรินเนอร์เอนริเก้เนี่ยเสียหลักไปแล้วนะครับ ดูครับจังหวะที่หลอกตรงนี้หายไปเลยครับแล้วได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่า
ลูกนี้ก็
มันไม่ออก
ไม่แม่นแล้วครับ แล้วเปิดให้กับนฤบดินทร์อุ้ยพักอกเข้ามาในกรอบเขตโทษนฤบดินทร์แล้วโอ้โหลูกเนี่ยครับมีสุภชัยใจเด็ดรอในกรอบเขตโทษครับเจ้าตัวน่าจะตัดสินใจยิงเลยหรือเปล่าครับแต่ว่าบอลออกหลังไปเลย
จังหวะรับบอลตรงนี้นี่บอลได้นี่ได้เปรียบไปเลยนะครับไม่กล้าตัดเลยครับสรวุฒิอินแป้น แล้วข้างในเนี่ยสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติรออยู่ครบเลยครับกัปตันต้นก้มหน้าแล้วกดเลยครับแม่ บอลนี่ออกหลังไปน่าเสียดายครับบุรีรัมย์
นะครับบอลทางขวาของบุรีรัมย์ สุภโชคสารชาติอุ้ยแล้วเล่นมาสุภชัยใจเด็ดเอาครับออกไปทางขวานฤบดินทร์แล้วลากเข้ามาโยกขวาอีกทีในกรอบเขตโทษแต่งอีกทีนฤบดินทร์แล้วเปิดย้อนกลับมามุ่งแล้วศศลักษณ์ไขประโคนก่อนลูกนี้แล้วบอลฉลับโอ้โหครับสรานนท์ยังใช้ขาเซฟออกหลังไปได้ครับ
ส่วนคนนี้นี่ขอแอคหนึ่งทีครับเซฟสวยจริงๆ โอ้ด้วยซ้ายตรงนี้ครับฉลับหน่อยนึงตัวไปอีกทางครับแต่ขายังอยู่ครับ โอ้โห ลูกนี้นี่โอ้โหดูครับ
เปลี่ยนไปแล้วสี่คนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก่อนครับ บุรีรัมย์ครับคือได้เตะมุมทางซ้ายนี่ต่อเนื่องกันแล้วเปิดเข้ามาอุ้ยแล้วลูกนี้โอ้โหดูต้องดูว่าบอลสุดท้ายโดนใครครับแต่ว่าที่นี่แน่สรานนท์นี่คว้าไว้ได้ครับแล้วออกบอลเร็วเลย ย้อนกลับมา ชินภัทรลีออแล้วเปิดให้กับบิวมีโอกาสโค้งลูกนี้ครับ แต่ว่ายังตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินเกมเดินต่อครับที่ช้างอารีนา ย้ำมาทางซ้ายครับศศลักษณ์ ศศลักษณ์จะโยกไปอุ้ยลูกนี้ครับ โอ้โห
ของสิงห์เชียงรายครับดูทีครับ จังหวะจะหนีตรงนี้โอ้โหเตะทั้งบอลทั้งคนเลยครับแต่ว่า
เอาครับปิยพลแย่งได้ ออกไปทางขวาครับที่นฤบดินทร์ ถือว่าเติมครึ่งหลังได้มันจริงๆครับแล้วเปิดมาอุ้ยแล้วรอจังหวะบอลไปแล้วครับไมคอนมาเกสดวลกับ ชินภัทรลีออกแล้วจะลากไปถึงเส้นหลังย้อนมาอีกทีแล้วล้มตรงไปตรงนี้แต่ว่าเกมเดินต่อก่อนครับจักรพันธ์ไหลไปทางขวานฤบดินทร์แต่เราล้มไปผู้ตัดสินเป่าลูกนี้เป็นจุดโทษของบุรีรัมย์ครับ
โอ้โหลูกนี้ถือว่าทีเด็ดของกัปตันต้นเลยครับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับแต่ตรงนี้เนี่ยลอยมายังไงก็จุดโทษครับโอ้โหไม่เจอบอลครับเจอแต่นักแข้งของนฤบดินทร์ครับสุริยา คือแกพยายามจะล้มตัวบล็อกขวางเลยครับคิดว่านฤบดินทร์จะยิงครับแต่พอแตะหลบตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสุริยาสิงห์มุ้ย
อืมเนี่ยครับ สุภโชคสารชาติยิงลูกนี้อุ้ยคราวนี้ยิงไปทางขวามือครับบุรีรัมย์ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากสุภโชคสารชาติ
โอ้โหนี่ครับ ประตูที่สิบในไทยลีกของเจ้าเช็คครับ
เกมรุกทางขวาบุรีรัมย์ดีมาต่อเนื่องในครึ่งเวลาหลังครับ
โอ้ลูกนี้นี่ หมดข้อแก้ตัวใดๆเลยครับสุริยาสิงห์มุ้ยครับ แล้วดูครับคือ โยกหลอกเนี่ยเหมือนจะยิงไปฝั่งเดิมนะครับสรานนท์ก็พุ่งไปทางที่เขายิงเกมที่แล้วสองลูกเลยครับ แต่เกมนี้นี่เปลี่ยนทางครับแล้วความสะใจมาเยือนซุ้มมานั่งสำรองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับปราสาท
บุรีรัมย์มาอีก แล้ววางมาทางซ้ายจะให้กับสุภโชคอืมคราวนี้สรานนท์อุ้ยแล้วเปิดไม่ดีครับติดอยู่ที่สุภชัยใจเด็ดยิงลูกเดียวโอ้โหครับ แม่สรานนท์
สรานนท์จังหวะนี้เคลียร์มานี่สุภชัยใจเด็ดลองกดเลยนะครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ
วสันต์โฮมแสนเข้ากลางลูกนี้เก็บบอลได้แล้วไหลย้อนมาครับโชจีฮุน ตั้งกันใหม่ที่พิธิวัฒน์ขอยิงไกลลูกนี้ครับเนี่ยครับพอเจาะไม่ได้ก็ต้องทดสอบศิวรักษ์หน่อยแล้วครับ เนี่ยครับคือเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วไหลช่องนี้ชัยวัฒน์บูราณเปิดเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับแต่ว่าศิวรักษ์ยังตะคุบไว้ได้ครับครับชัยวัฒน์จะลุยเข้าไป สนุกรานเปิดเข้ามาอีกทีแล้วบิวเอาแล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญาก่อนลูกนี้ยังตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
บิโรซิมาเล่นในเกมของตัวเองได้ครับนี่ครับพักคืนมาเลขนิดรอแล้วหาบอลเล่ตรงนี้แม่บอลมันเบาแล้วก็ตรงตัวศิวรักษ์ครับ
ดักได้ครับนฤบดินทร์ครับตอนนี้ทดครบไปแล้วครับ แล้วจะได้สวนกลับสักทีครับสุภโชคแล้วพุทธศิลป์ครับคุณไพโรจน์บุญกำเนิดปานวิทย์หมดเวลาการแข่งขันที่ช้างอารีนาครับเป็นเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โดยได้ประตูจากเจ้าเช็คคนนี้แหละครับสุภโชคสารชาติครับจากจุดโทษนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ทำให้ตอนนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดคะแนนจากยี่สิบสองนัดครับ